ครับวิดีโอนี้จะมาแนะนำข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับ สมาชิกด้านในแล้วก็วิธีการกรอก เลขบัญชีธนาคารเพื่อที่จะให้ ผมเนี่ยโอนเงินไปนะครับ เมื่อเราเข้ามาก็จะเจอหน้า รวมข้อมูลนะครับ ลิงก์นี้เนี่ยจะเป็นลิงก์ที่ เอาไว้สำหรับโปรโมทเป็นลิงก์ส่วนตัวลิงก์ใครลิงก์มันนะครับ คือเวลาเราโปรโมทแล้วก็นำลิงก์นี้ไป ครับโดยการ login เข้ามาแล้วก็ Copy ลิงก์นี้ไปใช้ ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลของการ แสดงสถิติต่างๆ อย่างเช่น ข้อมูลการคลิก แล้วก็เรื่องของการขาย ข้อมูลต่างๆ แล้วก็จะมีเรื่องของค่าคอมมิชชั่น ค่าคอมมิชชั่นของเราอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนี้นะครับ ข้อมูลต่างๆก็จะอยู่ด้านนี้ทั้งหมด ทุกครั้งที่เรา เข้ามาเช็คก็จะเห็นข้อมูลด้านนี้ทั้งหมดนะครับ จากนั้นก็ให้คลิกที่ Edit Profile ตรงนี้จะเป็นเรื่องของการกรอก บัญชีธนาคารนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับ ด้านล่างสุดเลย จากนั้นจะมี ช่องที่เขียนว่า Bank Account Detail นี่ครับ ก็ใส่ ชื่อบัญชี ธนาคารต่างๆของคุณทั้งหมดนะครับ ใส่เข้าไป ถ้าหากว่าคุณไม่ใส่เนี่ย เราจะไม่สามารถโอนค่าคอมมิชชั่นให้ได้นะครับ ขณะเดียวกันเราก็สามารถที่จะ เปลี่ยนรหัสผ่านตรงนี้ได้นะครับ แต่ถ้าหากเราไม่ต้องการเปลี่ยนก็ปล่อยว่างไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูล ต่างๆ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับ การแสดงผลต่างๆ ซึ่ง ก็จะรวมไว้อยู่ในหน้านี้ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับไอ้หน้านี้ทั้งหมด นะครับ โอเค นี่ก็คือวิดีโอเรื่องของการ ดูข้อมูลแล้วก็ การใส่บัญชีธนาคารครับ ถ้าหากมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถติดต่อสอบถามผมได้นะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้ขอบคุณครับ